สวัสดีพี่น้องชาวเลี้ยวเด้อจ้า มื้อนี้ก็ออกมาทงหน้าอีกแล้วจ้าสิพามาเบิ่งปลาเขาเด้อจ้า ปลาเขางามๆอยู่ทงหน้านี่จ้า ปลาเขาแล้วก็ยามมื้อแลง บรรยากาศยามมื้อแลง มีปลาเขา แล้วก็มีวิวงามๆให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อจ้า พี่น้องเห็นปลาเขาบ่ ปลาเขางามๆมีเถียงหน้าน้อยพร้อม เถียงหน้าน้อยก็มี นี่จ้าเถียงหน้าน้อย ปลาเขาพุ่นจ้า สิพาพี่น้องมาเบิ่งปลาเขา พี่จ้า พี่จ้าปลาเขา ปลาเขาวิวงามๆจ้ะ วิวงามๆสวยๆโอ้ วิวงามๆสวยๆ อืม วิวสวยคักจ้ะพี่น้อง รีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งก่อน รีวิวบรรยากาศ มื้อนี้บ่ค่อยแดดเด้อจ้า มื้อนี้อยากครึ้มจักหน่อย บ่ค่อยแดด อยากครึ้มจักหน่อย สิพาพี่น้องมาเบิ่งป่าเขา ลมพัดใบเขา ลมพัดใบเขาจ้ะ ลมพัดใบเขา อยู่ทุ่งนาจ้ะ พุ่นน่ะ ลมพัดใบเขา ตาอ่อนซ้อน ลมพัดใบเขาตาอ่อนซ้อน จ้าพี่น้อง ตาอ่อนซ้อนคักนี่จ้า ลมพัดใบเขา สวัสดีชาวเลี้ยวเด้อจ้า สวัสดีชาว creator ทุกคนจ้า มือใหม่จ้า สวัสดีอ้ายมากน้ำเด้อจ้า ฮึ เสียงปลาบ่อนล่ะพี่น้อง ปลามันอยู่ในป่าเขาจ้า แล่นอยู่ในป่าเขา ปลาหลายครับพี่น้อง มันออกมาให้หน้าจ้า